สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนผู้นิยมพระเครื่องและสิ่งลี้ลับนะครับวันนี้ผมต้นประกาศนะครับก็ ขอนำเหรียญ สองสีที่มีอีกหลายเหรียญนะครับที่ไม่ได้คราวที่แล้วไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับซึ่งเพื่อนๆบางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับในวันหยุดนะครับ ว่างๆนะครับ เหรียญแรกนี่ก็นะครับ เป็นเหรียญในหลวงนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับที่ผมเอามาวันนี้ก็เป็นเหรียญในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้าทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเหรียญนะครับ ที่ระลึกนะฮะ ร้อยปีกรมจเรทหารบกนะครับหกพฤษภาคมสองห้าสี่หกนะครับ นะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญ ในหลวงของเราอีกเหรียญหนึ่งนะครับ รัชกาลที่เก้าของเรานะครับ นี่นะครับทรงกล้องนะฮะทรงกล้อง นะครับ เป็นเหรียญที่ได้รับพระองค์ได้รับรางวัลนะครับ รางวัลนะครับการวิจัยข้าวนะครับ นานาชาตินะครับ อืมครับ ครับ นี่ครับ รับรางวัลวิจัยข้าวนะครับนานาชาติ ส่วนเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญรอห้ากับรอเก้านะครับ คู่กันนะครับ นี่ครับเหรียญที่ระลึกครบร้อยปีธนาคาร ไทยนะครับ ธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ สามสิบนะครับมกราคมสองห้าห้าศูนย์ครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้ครับก็เป็นนะครับ เหรียญรัชกาลที่ห้ากับในหลวงอีกอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับกรมบัญชีกลางนะครับเจ็ดตุลาคมนะครับสอง ห้าสี่ศูนย์นะครับ นะครับกรมบัญชีกลางนะครับ นะครับส่วนเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญ ในหลวงของเราในอีกเหรียญนะครับเป็นเหรียญฉลองนะครับครบรอบเจ็ดสิบห้าพรรษานะครับ เจ็ดสิบห้าพรรษานะครับ วันที่ห้าธันวาคมสองห้าสี่ห้าครับ
แล้วก็ได้ใส่ตะแกรงที่ในที่ฉันก็มีแต่มันจะมีตากแดดก็ได้ถ้ามันเอาแห้งมากตากมา
นะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นเหรียญนะครับ ในหลวงของเราอีกเหรียญหนึ่งนะครับ หายากเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญเจ็ดสิบปีนะครับฉลองเจ็ดสิบปีนะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะยี่สิบเจ็ดมิถุนายน สองห้า สี่เจ็ดนะครับ ฉลองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ นะครับส่วนเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญสองสี วันสำคัญอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นพิเศษอีกวันหนึ่ง ฉลอง แปดสิบปีนะครับ สองแปดสิบปีนะครับกระทรวงพาณิชย์ครับ ยี่สิบสิงหาคมนะครับพศสองห้าสี่สามครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ ล้อเก้าของเราอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญสองสีนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ กีฬามหาวิทยาลัยโลกมหาวิทยาลัยโลกนะฤดูร้อนครั้งที่ยี่สิบสี่นะครับ แปดถึงสิบแปดสิงหาคมสองห้าห้าศูนย์ครับประเทศไทยนะครับ เหรียญกีฬามหาวิทยาลัยโลกครับ ส่วนเหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเหรียญในหลวงของเราอีกเหรียญหนึ่งนะครับก็หายากอีกผมว่าหายากนะครับผมหาเหรียญที่สองยังไม่ได้นะครับ นะครับ เป็นเหรียญ การประชุม ไอ ยู ซี เอ็น นะครับการประชุมสมัชชาใหญ่การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโลกนะครับครั้งที่สามนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ เหรียญรอเก้าอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญที่ระลึก พลังแผ่นดินนะครับขจัดสิ้นยาเสพติดนะครับ วันที่สามธันวาคมนะครับ สองห้าสี่หกครับ พลังแผ่นดินนะครับขจัดยาเสพติดนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญรอเก้าอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ครบ ห้าสิบปีนะครับ ครบห้าสิบปี อืมไม่ชัดนะครับกล้องซูมไม่ชัดเลย นะครับ เนี่ยนะครับ สำนักงานนะครับการวิจัยนะครับ แห่งชาตินะฮะสำนักงานการวิจัยแห่งชาติครับ ครับกระทรวงพลังงานนะฮะ เหรียญส่วนเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับในการ ประชุมสมัช สมัชชาใหญ่นะครับศาลปกครองสูงสุดระหว่างประเทศนะครับ ครั้งที่เก้านะครับวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ นะครับพฤศจิกายนนะครับ สองห้าห้าศูนย์ครับ นะครับ ประชุมใหญ่ศาลปกครองนะฮะ ระหว่างประเทศนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ เหรียญรอข้างหน้าเป็นรอเก้านะครับหลังเป็นอ่า ครบรอบห้าสิบปีนะครับเทคนิคการแพทย์ไทยนะครับ ยี่สิบสี่นะครับมิถุนายนสองห้าห้าศูนย์นะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเฉลิม พระชนมพรรษานะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ครบรอบแปดสิบพรรษานะครับ ห้าธันวาคมสองห้าห้าศูนย์ครับ นะครับ อ่าส่วนเหรียญนี้นะครับ ที่อยู่ในเมาส์นี่นะครับ เป็นเหรียญ ในหลวงข้างหน้านะครับในหลวงภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้าของเรานะครับข้างหลังก็จะเป็น เหรียญเอเชียนเกมนะครับครั้งที่สิบสามนะครับ หนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับสองห้าสี่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับ เฉลิมพระชนมพรรษานะครับ อีกเหรียญนะครับ ครับมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบนะครับ ก็ห้าธันวาคมนะครับสองห้าสี่สองครับ อ่า ส่วนนี้นะครับ เป็นเหรียญสองบาทนะฮะเหรียญสองบาท อ่า นะครับ การที่อ่า รอหกกับอ่า รอหกกับในหลวงนะครับข้างหลังก็เป็นนะครับ เจ็ดสิบสองปีนะครับ การสหกรณ์แห่งประเทศไทยนะครับ แห่งชาตินะครับการสหกรณ์แห่งแห่งชาตินะครับสิบหกกุมภาพันธ์นะครับ สองห้านะครับ สามหนึ่งนะครับ สองบาทนะครับเหรียญสองบาท นะครับ ส่วนนี้นะครับก็เป็นเหรียญหนึ่งหนึ่งบาทไทยนะครับย้อนหลังไปนิดหน่อยนะครับย้อนหลังไปนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ข้างหลังก็เป็นตาแผ่นดินนะครับ หน้าหมวดตำรวจนะฮะ รัฐบาลไทยนะครับ หนึ่งบาทนะครับสองห้าศูนย์สี่ครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญแจกนะครับเหรียญแจกนะครับ นี่นะครับ ที่ระลึกนะเนี่ยที่ระลึกเดินการกุศลนะครับ แห่งประเทศไทยนะเดินการกุศลนะครับ ห้าธันวานะครับ สองห้าสองเจ็ดครับ
ฟังแล้วนะครับ
ส่วนนี้นะครับก็เป็นเหรียญนะครับเฉลิมพระชนมพรรษานะครับครบเจ็ดสิบห้าพรรษานะครับ
กลางครับไปนี่
ครับ ครบเจ็ดสิบห้าพรรษานะครับห้าธันวาสองห้า นะครับ
มะเขือเทศสองโล จริงๆจะเอาโลครึ่งด้วยนะมันเหลือในในกระบะมันไม่สวยแล้วไง
สี่สี่นะครับ
คือเดินเข้าไปไม่
สี่ห้านะครับ
เดินสิบห้านาทีเดินออกมามันจะหมดแล้วอะ ตอนเดินเข้าไปมัน เป็นแบบกระบะพลาสติกสี่เหลี่ยม
ส่วนเหรียญนี้นะครับ
ไอ้ลายนั่นน่ะไอ้ตรงตูดตรงจุกมันใช่ไหม
เพราะว่า
เป็นเหรียญสองบาทนะฮะเหรียญสองบาทนะครับ
เวลากรีดกรีดตรงนี้แล้วเม็ดมันออกก็กรีดข้างนี้ที่แรกลูกแรกที่ออก
ปีเยาวชนสากลนะครับพศสองห้าสองแปดนะครับ
ขั้วมันอ่ะต้องกรีดตรงนี้นิดนึงแล้วก็ปิ้นบางคนเขาก็ผ่าข้างแล้วแล้วเขาก็บีบนะ
ขีดตรงตูด บีบ
อ่าแล้วมันใช้ตรงนี้ก็มันก็เลยอย่างนี้
แล้วก็ตะโกนเรียกเลยตอนดึก
ส่วนนี้นะครับเป็นเหรียญพระราชินีนะครับ
เจ๊เอ้ยขนุนวันนี้มีขนุน
เป็นเหรียญพระราชินีของเรานะครับ
ซื้อแล้วห้าบาทสิบบาทนั่นจริงนะเยอะ
เป็นพระราชินี
ไปเต็มเลยอ่ะแต่ก่อนมันมีเนาะ
เรื่องทำขึ้นที่เป็นที่ระลึกเนื่องในโอกาสนะครับ
สี่สิบปี เออ
ถวาย
ตอนอายุ
ถวายรางวัลนะครับ
สิบสองสิบสามอ่ะ
มีมีว่าเอาเอา
อาหาร อาหารปลอดภัยนะครับ
ได้เยอะนะเพราะว่า
การอนามัยโลกนะครับการอนามัยโลกนะครับ
ต้องบีบแล้ว
เราเพิ่งล้างล้างแล้วล้าง
บีบแล้วก็มาล้าง
ถวายรางวัลให้พระราชินีนะครับ
มันก็ออกมาอีกอัน
แต่บางบางทีบางคนก็เม็ดติดเขาเอาอะไรยังไม่มีเวลยัง
แล้วก็อันนี้นะครับ
ติ๊กป่ะติ๊กติ๊กอ่ะติ๊กใหญ่
เป็นเหรียญพระราชินีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ
ตากไปวางตากข้างนอกอ่ะแต่ต้องคอย
เหรียญเฉลิมพระชนมพรรษานะครับครบเจ็ดสิบห้า
มันต้องเดี๋ยวก็
พรรษานะครับสิบสองสิงหานะครับสองห้าห้าศูนย์ครับ
ตัวอะไรมัน กินแล้วก็ไม่เห็น
นะครับสิริกิติ์นะครับ
มาดูอ่ะ
สกนะครับ
ยายให้เหรอ ยายพอนะ ยายให้
อันนี้ก็เป็นเหรียญ เฉลิมพระชนมพรรษานะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับของราชินีนะครับ ครบหกรอบนะครับสิบสองสิงหาคมสองห้า สี่เจ็ดนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ
วันที่สองเดือนห้า
เป็นเหรียญพระมงกุฎเกล้านะครับ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ
วันนี้วันที่อะไร
เป็นเหรียญครบ เก้าสิบปีนะครับธนาคารออมสินนะครับเหรียญธนาคารออมสินหนึ่งเมษายนสองห้าสี่หกนะครับ นะครับ
ไม่ใช่เหรอ
ครบเก้าสิบปีนะครับธนาคารออมสิน
ใช่ไหม
นะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเฉลิมฉลองนะครับด้วยการรัชกาลที่สี่นะครับการที่สี่พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ออกห่างไม่ได้เลยครับออกห่างไม่ได้เลย
แช่น้ำไม่โอ้โห
ส่วนเหรียญนี้นะครับ รัชกาลที่ห้านะครับ นี่ครับเป็นเหรียญร้อยห้าสิบปีนะครับ ร้อยห้าสิบปีแห่งการแห่งพระราชสมภพนะครับยี่สิบกันยายนนะครับสองห้าสี่ศูนย์ครับ เหรียญรอห้านะครับจปรครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญสมเด็จย่านะครับ ที่ระลึกร้อยปีนะครับ วันราชวันวันคล้ายนะครับ
มีอะไรตั้งร้อยปี
วันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับ ของสมเด็จย่านะครับ ยี่สิบตุลาคมนะครับ อืมกล้องไม่ซูมต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ กล้องซูมไม่ดีเลยนะครับ ครับเหรียญสมเด็จย่าครับ อ่าส่วนเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอนะครับเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดานะครับสิริโสภาพันธบดีนะครับ ครับ เฉลิมพระชนมายุแปดสิบพรรษานะครับ ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับสองห้าสี่แปดครับ
เนี่ยถ้าเพิ่งเอาเข้าไอ้ตะแกรงไปถึงห้องน่าจะนี่แต่ทีนี้นี่มันเป็นเหลี่ยมไง
ส่วนเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ เฉลิมสงฆ์พระคลังนะครับพระคลังมหาสมบัตินะครับ
แต่ว่าจริงๆมันน่าจะน่าจะเข้าได้
ไปวางอะน่าจะได้นะ
ไม่เดี๋ยว ไม่ได้นี่มันเป็นเหลี่ยม
นี่ครับ
ใช่มันเหลี่ยมมันจะไม่ได้ตรงเหลี่ยมเนี่ยแหละพึ่งมันใหญ่ไป
พระคลังมหาสมบัตินะครับ
เรา ไม่พอดีเราไม่ได้ซื้อแบบเหลี่ยม
ก็แบบเหลี่ยมมัน
ปากมันซื้อเราก็ลืมไปเออมันได้แบบนี้ไง ยิ่งเรา ถ้าเราถ้าพี่เล็กเอา
ไปล้างใหม่
เลอะอีกเลอะล้างใหม่
อันนี้นะครับ
ไม่ได้มันต้องกลม
เป็นเหรียญรัชกาลที่สามนะครับพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่ระลึกนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ เป็นเหรียญฉลองพระองค์เจ้าทีปังกรนะครับ ฉลองขึ้นพระอู่นะฮะขึ้นพระอู่นะครับ สองห้าสี่แปดครับ แล้วก็ส่วนเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญสตางค์รูสมัยรห้านะครับ สตางค์รูนะครับหนึ่งสตางค์นะครับ ข้างหลังเป็นกงจักรนะครับ หนึ่งสตางค์นะครับ
มาเปลี่ยนน้ำให้เผื่อมันเที่ยวลงขันไงเราก็มองไม่เห็น
อ่าเหรียญสุดท้ายนี้นะครับที่จะให้ดูนี่ครับเป็นเหรียญห้าสตางค์นะครับ นี่นะครับ เหรียญห้าสตางค์นะครับ หลังเป็นกงจักรนะครับ อ่า ส่วนนี้นะครับเหรียญนี้หลังกงจักรนะครับ อ่าเป็นเหรียญห้าสตางค์นะครับเหรียญห้าสตางค์นะครับ นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะยาวไปสักนิดนึงนะครับเกือบร่วมๆยี่สิบนาทีนะครับ อ่าก็อยากวันหยุดนะครับเพื่อนๆกันดูได้ดูเหรียญที่ยังไม่เคยเห็นกันนะครับ และบางท่านก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบเป็นเท่านี้นะครับคราวหน้ามีอะไรดีๆสวยๆงามๆผมจะเล่าให้ฟังใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ